การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในผืนป่าอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่จนบดบังแสงแดด มีสัตว์น้อยใหญ่หลากหลาย อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ท่ามกลางฝูงกวางที่อาศัยอยู่ใกล้ลำธารใส มีกวางน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า นีรา นีราเป็นกวางที่แตกต่างจากเพื่อนๆ เพราะเธอเป็นกวางขี้อาย ไม่ค่อยกล้าออกไปสำรวจโลกกว้างเหมือนตัวอื่นๆ มักพอใจเพียงแค่เดินเล่นแถวแถวบ้าน อยู่ไม่ไกลจากแม่ แต่ในใจลึกๆนั้น นีรามีความฝันเสมอว่า อยากเห็นปลายป่าที่กว้างใหญ่ อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่นอกเหนือจากต้นไม้ที่คุ้นเคย วันหนึ่ง ขณะที่ฝูงกวางออกไปหากินตามปกติ ฝูงนกกระจิบบินผ่านมาและเล่าเรื่อง ทุ่งดอกไม้สีทองที่อยู่ไกลออกไปหลังภูเขา ทุกตัวฟังอย่างตื่นเต้น แต่ไม่มีใครกล้าเดินทางไปไกลขนาดนั้น นีราตัดสินใจว่า นี่แหละ โอกาสของฉัน ฉันอยากเห็นด้วยตาตัวเอง เธอเก็บความตั้งใจไว้ และในเช้าวันรุ่งขึ้น นีราก็เริ่มออกเดินทางโดยลำพัง ระหว่างทาง นีราต้องเดินผ่านป่าลึกที่เต็มไปด้วยเสียงน่ากลัว เธอรู้สึกกลัวจนแทบอยากหันหลังกลับ แต่แล้วก็ได้พบกับกระรอกตัวเล็กชื่อ ปิ๊ง ปิ๊งเห็นนีราหน้าซีดก็หัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า เจ้ากวางน้อ โลกกว้างไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก ถ้าเราเดินไปด้วยกัน ฉันจะพาเจ้าผ่านเส้นทางที่ปลอดภัย นีราดีใจมาก และทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนเดินทาง เมื่อเดินทางลึกเข้าไป พวกเขาพบกับลำธารเชี่ยวกราก น้ำไหลแรงจนไม่สามารถข้ามได้ง่ายๆ นีรามองแล้วสั่นกลัว แต่ปิ๊งบอกว่า ถ้าอยากไปถึงทุ่งดอกไม้ เจ้าต้องกล้าข้ามมันไป นีราหลับตา สูดหายใจลึกๆ และวิ่งกระโดดข้ามลำธารนั้นอย่างสุดแรง พลาก เกือบพลาด แต่ก็ลงฝั่งได้สำเร็จ หัวใจเธอเต้นแรง แต่ความภูมิใจพลุ่งพล่านในอก เธอเพิ่งรู้ว่า เมื่อกล้าลอง เราก็ทำได้มากกว่าที่คิด เมื่อเดินต่อไปจนถึงเชิงเขา ฟ้าเริ่มมืดลง ลมพัดแรง เสียงสัตว์กลางคืนดังรอบด้าน นีร่าเริ่มตัวสั่นอีกครั้ง แต่ปิ๊งปลอบใจว่า อย่ากลัวเงามืด เพราะเงาเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแสงสว่าง นีร่ายิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนทั้งคู่พักค้างคืนใต้ต้นไม้ใหญ่ รุ่งเช้า ทั้งสองเดินทางขึ้นเขา และในที่สุดก็ถึงยอดเขาสูงสุด สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้นีร่าตะลึง ทุ่งดอกไม้สีทองกว้างใหญ่สุดสายตา เบ่งบานสะท้อนแสงแดดระยิบระยับเหมือนมหาสมุทรทองคำ กลิ่นหอมอบอวลเต็มอากาศ นีร่ากระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข ปิ๊งเองก็ตื่นตาตื่นใจ เธอหันมามองเพื่อนใหม่แล้วพูดว่า ถ้าไม่มีเจ้าฉันคงไม่กล้ามาถึงที่นี่ ขอบใจมากนะปิ๊ง แต่ปิ๊งยิ้มและตอบกลับว่า จริงๆแล้ว ไม่ใช่ฉันหรอกที่พาเจ้ามาถึง แต่เป็นความกล้าของเจ้าเองต่างหาก หลังจากชื่นชมความงดงามจนเต็มตา นีร่าก็คิดถึงแม่และฝูงกวาง จึงตัดสินใจเดินทางกลับ ครั้งนี้ เธอกลับอย่างมั่นใจและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เพราะเธอรู้แล้วว่าโลกไม่ได้เล็กแค่ซี่กรงของความกลัว แต่กว้างใหญ่เกินกว่าที่เคยจินตนาการ ตั้งแต่นั้นมา นีร่ากลายเป็นกวางที่กล้าหาญและเล่าเรื่องราวการเดินทางให้เพื่อนๆฟัง พร้อมฝากคติว่า โลกกว้างไม่ได้น่ากลัว หากเราเริ่มก้าวด้วยหัวใจที่กล้า และบางครั้ง เพื่อนระหว่างทางก็ช่วยให้เราเห็นพลังของตัวเอง